เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่สาก เบา มันโหนแบบยุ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 บผู้ใดอยากลดความอ้วนพี่น้องเจ้าฟังทางนี้ เจ้าบ่ต้องไปหาสูตรกินคีนใดๆ เจ้าไปหาหมาไซบีเรียนมาเลี้ยง แล้วเจ้าแล้วเจ้าทาแลนจับมัน เจ้าสิจอยเดือนหนึ่งให้สิบโลเจ้าบ่จอยเจ้าตีนมาถีบนะ แอดมินได้เลย อัน อัน อันนี้เบิ้ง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 แนวแนวขาดเอิกบ่ได้บ่ได้บ่ได้ใส่ดูแลมันหน่อยแหม มันหน่อยแหมมันเกือบเกือบเกือบขาดบ่ได้แหมคืออีสากมันอ้วนมากทุกคนตอนนี้มันน่าจะแบบว่าทะลุสามสิบโลแล้วเนี่ยเนี่ยจะเป็นกิจกรรมในการลดความอ้วนนะเดี๋ยวเราจะพาวิ่งแล้วก็มันทำให้แอดมินเราผอมไปด้วย หมามันหมามันอ้วนเบิ้งเบิ้งปั่นถังแก๊สอะ เหมือนถังแก๊สอะที่มันวิ่งได้อะคุลูคุลูคุลูน่ะลดความอ้วนเฮ้ยเฮ้ย มันดึงมันดึง อ้วนคุลูโอ้ยอย่ากัดเขาอย่ากัดเขา เฮ้ย สี่คูณร้อยสี่คูณร้อยสี่คูณร้อยมันไปแล้วมันกัดไก่ไอ้ไก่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  ไก่ ไก่ ไอ้สากไก่ออกมาขึ้นมาขึ้นมา เล่นไปทั้งพุ่นแม่เล่นไปทั้งพุ่นแม่เล่นไปทั้งพุ่นออกขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมานี่ ไก่น่ะ ขึ้นมา วิ่งต่อไปลูกวิ่งต่อไปเราจะต้องผอมไปด้วยกันเราจะต้องผอมไปด้วยกันไป มาทางนี้มาทางนี้ มาลูกมา ผอมลูกมาผอมแล่สักแล่สักผอม
A few moments later.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่สักเฮ้ย เฮ้ย เราจะตายโอ้ยจะตาย ถนนหอน ถนนหอนจะตายโอ้ย โอ้ยจะตาย ป้าที่สั่งขึ้นแล้วเถอะมามันโหนแบบยุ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 บ เอาสิจะไป ผู้ใดที่เบิ้งคลิปนี้อยู่ไปอยากได้สูตรลดความอ้วน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ตายแอดมินกูตายแอดมินกูตายเจ้าไหวปะเนี่ย ก็บอกแล้วไว้ไดเอทไปพร้อม ผู้ใดอยากลดความอ้วนพี่น้องเจ้าฟังทางนี้ เจ้าบ่ต้องไปหาสูตรกินคีนใดๆ เจ้าไปหาหมาไซบีเรียนมาเลี้ยง แล้วเจ้าแล้วเจ้าทาแลนจับมัน เจ้าสิจอยเดือนหนึ่งให้สิบโลเจ้าบ่จอยเจ้าตีนมาถีบนะ แอดมินได้เลย มันคากิลีไปตัว พามันกลับบ้าน พาอีสากกลับบ้านสากเดี๋ยวเดี๋ยวสากกลับบ้านนะเดี๋ยวตุ๊กติ๊กพากลับบ้าน
A few moments later.
ไปใส่บอบอไกลไกลติดไกลตัวนั้นออกมาบอบอบอเข้าไปบอเข้าไป เอาออกมาออกมา ออกมาออกมา ข้างในมันเป็นไก่เพลินออกมา ออกมา ออกมาเร็วออกมาออกมาออกมาสักสักกลับสักกลับสักกลับ สักกลับสักกลับ สักกลับสักกลับ สักมาเร็วสักมาลูกมา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ยาย ยายปล่อยปล่อยพอได้ ยายบอกให้ปล่อย ยายบอกสารภาพ ยายบอกให้ปล่อยยาย ไก่มึงก็สิบอกว่าอ๋อยายบอกให้ปล่อย มา <laughs> เร็วมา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 เร็วบอเล่นเด้อหักไก่กัน <laughs> มาดูแลทุเล่ยายที่เขาบ้าน ออกมายายที่เขาบ้านน่ะนะ ไม่ต้องวิ่งแล้ว ไม่ต้องวิ่งแล้ว อีถังแก๊สกู เมียครับ มาโถอยู่ในบ้านมึงเอาพลังมาจากไหนหลายปะนี่อย่าแลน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 มันเมียมันเมีย
เอาวิ่งเร็วไง
มันเมียมันเมีย มันเมียมันเมีย ป้าเอาพลังมาจากไหนอย่าแลนแต่ยังว่ามันเมีย
เออเอาเอาเท่านี้แบบกิ้งกับกิ้ง ไป เอา อู้อะไร
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เอา
เอา มา มึงออกมาได้จังได กูของตาเมียนมึงเข้าบ้าน มึงออกมาได้จังได ไปไปไป